ความสำเร็จไม่ใช่ว่าเป็นของใครก็ได้ ไม่ใช่ใครก็ได้ค่ะ แต่ต้องเป็นคนที่คู่ควร ในเวลาที่ใช่ ในเวลาที่คู่ควรกับคนที่คู่ควร เพราะฉะนั้นให้คุณมี mindset แบบนี้ไปก่อนเลยค่ะว่า คุณก็คือหนึ่งในนั้น คุณคือคนสำเร็จในอนาคต คุณเริ่มจากการที่คุณลงมือทำอะไรบางอย่าง ที่มันต่างไปจากเดิมค่ะ ด้วยการที่มีเป้าหมายในชีวิตใหม่ เป้าใหญ่กว่าเดิม ตั้งเป้าแล้วคุณก็ต้องมาดูเรื่องของบุคลิกภาพ โดยเฉพาะการเอาบุคลิกภาพการพัฒนาตัวเองมาอยู่หน้ากล้อง ครูขอแนะนำเลยเพราะว่าครูเป็นครูสอนออนไลน์ใช่ไหมคะ วันนี้ครูสอนลูกศิษย์ให้มาอยู่หน้ากล้อง ลูกศิษย์ครูประสบความสำเร็จและได้ชีวิตใหม่ วันนี้ครูจึงอยากจะบอกทุกคนว่าลองติดตามดูค่ะ ถ้าคุณไม่มี mentor คุณจงเรียนรู้กับคนที่เขาประสบความสำเร็จนะแอบไปส่องในช่องของเขาก็ได้ไปเรียนรู้ฟรีๆก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากได้ mentor จริงๆ แบรนด์แม่มดออนไลน์ครูก็พร้อมยินดีนะคะที่จะช่วยเรามีครู สองร้อย กว่าชีวิตค่ะ ที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้คุณ วันนี้หากความสำเร็จของคุณมันมีรูปเป็นมีรูปมีร่างเป็นหน้าตา แบบแบบที่อยู่ในออนไลน์ แล้วก็มองหาแม่มดออนไลน์ให้เจอนะคะ